เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
เมื่อเข้าสู่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็ได้เกิดปรากฏการณ์ผิดปกติทางธรรมชาติอยู่บ่อยครั้งนะคะ โดยเมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมาในเมืองบีบีรัฐอาคันซอของสหรัฐอเมริกาหลังจากวันฉลองขึ้นปีใหม่ได้เพียงแค่ 2 วันก็พบว่ามีนกสีดำจำนวนหลายพันตัวร่วงลงมาจากฟ้าตายเกลื่อนถนนหนทางรวมทั้งทางเดินเท้าและบริเวณบ้านเรือนของประชาชน และแม้ว่าทีมนักวิทยาศาสตร์จะระบุว่าเสียงดังของการระเบิดของดอกไม้ไฟอาจจะส่งผลกระทบต่อฝูงนกเป็นจำนวนมากและมีส่วนทำให้พวกมันร่วงลงมาตายบนพื้นถนน แต่อย่างไรก็ตามค่ะทางเจ้าหน้าที่ของสหรัฐก็ยังคงเร่งสืบค้นหาต้นตอที่แท้จริงของสาเหตุของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ อย่างไรก็ดีเมื่อปีที่แล้วค่ะ 2554 ก็ได้เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันที่มีฝูงนกตกลงมาตายจำนวนมากในรัฐอาคันซอและลุยเซียนาแต่ก็ถูกตีความไปนะคะว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนถึงวันสิ้นสุดของโลกและเหล่ามวลมนุษยชาติแต่ก็ได้ทำการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วยซึ่งก็คาดว่าอาจจะเป็นโรคระบาดในฝูงนกสีดำแต่ก็ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดและไม่มีคำตอบที่ชัดเจนสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นค่ะ และอีกปรากฏการณ์ที่คล้ายๆกันที่เกิดขึ้นกับสัตว์น้ำนะคะที่ชายหาดเควเนสประเทศนอร์เวย์เมื่อชาวนอร์เวย์รายหนึ่งพบกับซากปลาเฮอริงตายเกลื่อนชายหาดซึ่งเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะจากที่มีนกดำในสหรัฐร่วงตายอย่างปริศนากว่า 5,000 ตัว ขณะที่ทางด้านของผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้ปลาเหล่านี้ตายนะคะและรวมถึงเรื่องของเชื้อโรคซึ่งต้องใช้เวลาพิสูจน์ค่ะ ส่วนปรากฏการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่ค่อนข้างถี่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในช่วงนี้โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยที่เมื่อวานนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 5.6 ริกเตอร์ใกล้กับเกาะฮันมาเฮราหมู่เกาะมาลูกูของอินโดนีเซีย โดยจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวในครั้งนี้อยู่ลึกลงไปใต้ดินทะเลใต้ทะเลนะคะราว 131.6 กิโลเมตรค่ะห่างจากเกาะฮันมาเฮรานะคะเพียงเล็กน้อย และอยู่ห่างจากเกาะเทอร์เนตนะคะที่อยู่ใกล้เคียงนะคะไปเพียงแค่100 กิโลเมตรในขณะที่เบื้องต้นนะคะยังไม่มีรายงานของความเสียหายใดๆค่ะ และในเวลาใกล้เคียงกันก็ได้เกิดแผ่นดินไหวในระดับ 4.9 ริกเตอร์ที่หมู่เกาะซานตาครูซหนึ่งในเขตปกครองของประเทศหมู่เกาะโซโลมอนเช่นกันนะคะโดยจุดศูนย์กลางของประเทศขออภัยค่ะจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวนั้นนะคะอยู่ลึกลงไปในมหาสมุทรแปซิฟิกราว 82.1 กิโลเมตรซึ่งห่างจากกรุงโฮนีฮาราเมืองหลวงของหมู่เกาะโซโลมอนไปทางตะวันออก 649 กิโลเมตรค่ะ และก็ยังไม่มีรายงานเรื่องของความเสียหายเช่นเดียวกัน ในขณะที่ตามรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยาก็พบว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2555 มาจนถึงปัจจุบัน มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น 15 ครั้งนะคะ ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกแทบทั้งสิ้น ซึ่งสำหรับขนาดของแผ่นดินไหวจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 ริกเตอร์โดยประมาณค่ะ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่าเปลือกโลกมีการเคลื่อนตัวเพื่อปลดปล่อยพลังงานอยู่ตลอดเวลา คุณผู้ชมคะเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของมนุษย์นะคะ ดังนั้นมนุษย์เราก็ควรที่จะเรียนรู้กับธรรมชาติ และปรับตัวอยู่กับธรรมชาติได้อย่างสอดคล้องและสัมพันธ์กันค่ะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่ามนุษย์ก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติบนโลกใบนี้ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก